ทุกคนว่าจะพอไหมเมี่ยงคำเนี่ย วันนี้ป้าจะหมักไก่ก่อนนะ ตอนแรกป้าว่าจะทำเมี่ยงคำนะวันนี้ป้าจะถ่ายคลิปเมี่ยงคำนะ แต่ลูกยังไม่ได้กินข้าวไง ต้องทำให้ลูกก่อน นี่หมักหมักปีกไก่ เอาหมักเลยไม่ต้องพูดอย่างอื่นแล้ว อันนี้ป้าใส่พริกไทยไปก่อนนะนี่เนี่ยเพราะว่ามันเยอะใช่ไหม เราต้องทำแบ่งข้างไม่งั้นเรากะไม่ถูก เสร็จแล้วก็มีสามเกลอนะ โอ้จะจาม เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง ใส่สามเกลอกะเอานะ ให้พอแค่พอหอมไม่ต้องเยอะมากสามเกลอใส่ช่องฟิตไว้มันก็จะแข็งเลยนะ เอามาบี้ๆก่อน ป้าจะใช้สามเกลอประจำนะ ต้มจงต้มจืดใช้หมด ใส่อย่างละข้างใช่ไหมใส่พริกไทยสามเกลอเสร็จแล้วก็เกลือ เกลือต้องใส่มือมันจะกะถูกไงต้องใส่มือไว้ อันนี้มันเป็นเกลือชมพูนะไม่ต้องตกใจ เราก็จะกะของเราว่าให้ออกเค็มหน่อยนะ พูดถึงพวกของพวกนี้ไม่เค็มไม่อร่อยนะ กินกับข้าวไง กินกับข้าวกินข้าวเหนียวเนี่ย ใส่เกลือเสร็จเอาอีกหน่อย ก็ป้ากะของป้าทีไรก็ถูกทีนะเนี่ย เสร็จแล้วก็น้ำตาลนิดนึงน่ะลืมอีกอย่างแล้ว นี่น้ำตาลข้างละหน่อย ไม่ต้องหวานนะ ให้สีสวยเขาบอกอ้าวหกเลย เห็นไหมเอ้าเขาเรียกว่าของจริงมันหกจริงนะ มา นี่รสดี ป้าใช้รสดีนะ เขาจะใช้คนอผงก็ได้นะ นี่เราก็ใส่แค่พอหอมนะ เพราะว่ามันมีเกลือแล้วนะ ต้องดูด้วย นี่ก็ต้องกะ คุยมากไม่ได้เดี๋ยวลืมเรื่องกะ แต่อย่าลืมต้องให้เค็มหน่อย ก็ขยำให้เข้ากันเลยนะหมักไว้สักสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงก็ได้ แต่ถ้าเป็นหมูนะป้าเคยทำแล้วสามชั้นอะหมักแล้วทอดได้เลย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก่อนจะทอดค่อยมาใส่แป้ง เนี่ยขยำให้เข้ากันแล้วก็หมักไว้ก่อนนะ ป้าอาบน้ำแล้วนะ เดี๋ยวไปเก็บเขาเรียกอะไรใบชะพูไปดู ใบมันไม่ค่อยงามนะเนี่ย ป้าโละนี่ดูตรงนี้นะ ตอนที่ยังไม่ได้ทำเมี่ยงนะ ป้าโละทิ้งเพิ่งโละทิ้งเสร็จแล้ว พอโละทิ้งเสร็จก็จะมาทำเมี่ยงคิดดูพระใบเหลือแค่นี้จะพอไหมเนี่ยตัดสั้นๆเลย ตัดให้มันแตกใหม่ ก็จะโละมันอยู่เนี่ย เพราะว่ามันเป็นแล้วมันเหมือนรกอ่ะ เดี๋ยวจะไปลงใต้ต้นมะม่วงนู่นใต้ต้นมะม่วงมีอยู่ต้นหนึ่งโละไปเลยเนี่ย งามไม่งามก็เอาไปเลยโละไปเลย เอาไปทั้งดงเลย ทุกคนว่าจะพอไหมเมี่ยงคำเนี่ย เป็นดงเลย ไปก็ไปทำ หั่นคาก่อนนะ ไม่ต้องเยอะมากหรอกสักช้อนโต๊ะนึงประมาณนะหั่นแล้วก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวไม่ใช่เราจะโขกโขกให้ละเอียดเลยนะเอาที่มันโขกง่ายๆแหละเดี๋ยวมาโขกเลย อันนี้คาแกนะที่เราหั่นเมื่อกี้โขกให้ละเอียด อันนี้คาแกนะที่เราโขกเมื่อกี้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะกะปิประมาณครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บเปิดเตาก่อนนะ รอกระทะร้อนแป๊บหนึ่งแล้วค่อยเอาข่าใส่ข่าเลยมันร้อนแล้วคั่ว คั่วให้หอมอ่ะมันแรงไปก็หรี่ไฟหน่อยเสร็จแล้วก็ข่ามันยังไม่เหลืองดีใช่ไหม เอามาคั่วข้างนี้อีกข้างนึงใส่กะปิกะปิเหมือนเอาไปย่างอ่ะเหมือนปิ้งอ่ะเหมือนปิ้งอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราก็คั่วนี้ไปปีก็กลับมาหน่อยนี่ นี่เห็นไหมปิ้งในกระทะเลยข่าก็คั่วไปให้มันหอม นะเนี่ยแล้วเติมน้ำเลยเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วเนี่ยเติมน้ำเลยหอมแล้ว ใส่น้ำตาลเลย โอ้ยโอ้ยชิมเอานะ ถ้ามันไม่เค็มเดี๋ยวค่อยเติมน้ำเปล่านะ น่าจะไม่พอนะ ขอเวลาเคี่ยวหน่อยเอาน้ำอีกหน่อยนะ น้ำจะน้อยไป เติมน้ำปลาไปหน่อยนะ มันยังไม่ไม่ค่อยเค็ม ความเหนียวตามต้องการนะ อย่าให้เหนียวมากล่ะ มันจะตักยาก เนี่ยพอแล้วเงี้ยเดือดเงี้ย เดี๋ยวจะไปโขลกมะพร้าวขูดใส่นิดเดียว ไม่ใส่เยอะ ไป ป้าใช้มะพร้าวแบบนี้นะ เนี่ยเขาขายไว้เลยเนี่ยเขาคั่วไว้เลย เพราะว่าป้าไม่มีมะพร้าวไง จะมาหั่นเองป้าเคยหั่นแล้วมันเมื่อย ซื้อเอาดีกว่า <laughs> เสร็จแล้วป้าก็โขลกนะ แล้วก็มาใส่หน่อยนึงเนี่ย ป้าใส่ไปนิดเดียวนะมะพร้าวที่โขลกเนี่ย เพราะว่าสูตรเดิมเขาไม่ใส่นะ สมัยนี้เขาใส่กันใช่ไหมก็เลยใส่ให้เขาหน่อย หั่นมะนาว หั่นเป็นเต๋าอ่ะ ใครอยากได้เปรี้ยวก็เอาชิ้นใหญ่ๆ ใครไม่อยากได้เปรี้ยวก็ชิ้นเล็กๆ ป้าไม่ค่อยชอบเปรี้ยว ที่บ้านไม่ค่อยชอบเปรี้ยวนะ เลือกเอา หอมแดงก็หั่นเหมือนกันเนี่ย หั่นเป็นเต๋าอ่ะ หั่นยังไงก็ได้มันเป็นเต๋า แล้วแต่เราชอบเนี่ย หอมแดงชอบก็หั่นชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้ มีประโยชน์หอมแดง ขิงก็หั่นเต๋าเหมือนกันนะ หั่นไงก็ได้ เป็นเต๋าอ่ะ หมามันก็เห่าดังหน่อยนะทุกคน หมาน้อยมันมา หั่นตามใจชอบเราอ่ะ แค่ไหนก็ตามใจนะ ตามชอบ ตามชอบ เสร็จแล้วมากินกัน มาอ้าวกิน นี่มะพร้าวสมัยใหม่เขาซื้อที่เขาเขาขูดแล้วเขาเรียกอะไรนะเขาหั่นแล้วเขาคั่วแล้ว ร้านเมี่ยงคำมีขาย ป้าซื้อมาถุงหนึ่งร้อยหนึ่งป้าเคยหั่นเองอะโอ้ยมันเหนื่อย แล้วทำคนเดียวด้วย <laughs> ไม่ไหว ซื้อเลยใหม่เหมือนกัน แต่น้ำอ่ะขอทำเอง เวลาเขาทำเขาก็จะใส่นี่เยอะหน่อยนะใส่มะพร้าวคั่วแล้วแต่คนชอบนะ กุ้งแห้งนี่เอาไปล้าง ล้างแล้วก็ตากแดดไว้นะ จืดแล้วด้วยเนี่ยดูกินเล่นได้สบายถ้าใครกุ้งแห้งเค็มนะน้ำอย่าให้เค็มมากนะ แต่เนี่ยกุ้งแห้งมันพอดีมันไม่เค็ม ไข่ไปตัวหนึ่งใส่เยอะก็เต็มปากนะทุกคนถั่ว แล้วแต่พริกหน่อยนึงโหบางคนไม่กินพริก มะนาวให้ออกเปรี้ยวขิง หอมแดง หมดแล้วไม่รู้เครื่องอื่นเขามีอีกป่ะนะป้าก็จำไม่ได้แล้วน้ำจิ้มนี่กำลังดี เวลาเคี่ยวอย่าให้ข้นมาก เหลวพอได้นะ ถ้าข้นมากมันมันหนืดไปโอ้ถ้าใครห่อห่อคำใหญ่นะก็จะเต็มปากนะทุกคน <laughs> พอดีไม่เจ็บปาก ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมะนาวอย่าชิ้นใหญ่นะ แต่อย่างอื่นได้หมดมะนาวทั้งเปลือกจะหอมมาก นานแล้วไม่ได้ทำนะหลายปีเลยนะขอบอก เรื่องเรื่องคนมันมี คนน้อยไง ถ้าคนเยอะๆมันทำคุ้ม ถ้าคนน้อยๆไม่มีคนกินอ่ะทำแล้วไม่คุ้ม ซื้อเอาเลย ตอนนี้หมาน้อยมา มาอยู่ที่บ้านเลยนะ มันไม่น้อยแล้วมันโตแล้ว สองเดือนยังไม่รู้นะจำไม่ได้ ลูกชายเอามาฝากไว้สองวัน รู้สึกว่ามันขี้อ้อนนะสองตัวนะ อีกตัวหนึ่งโอ้ยตอนนี้ฉลาดดื้อ เรียกว่าดื้อฉลาด ใส่ลืมพริก ชอบเผ็ด เผ็ดมากก็ไม่ไหวนะเมี่ยงคำมันเป็นอะไรต้องต้องใช้เวลากินนะทุกคนถ้าใครไม่มีเวลามานั่งเพลินๆกินนะอย่าทำ ใส่หอมแดงมาเยอะอร่อยหอมแดงฉุนดี ขิงก็ใส่ได้ มะนาวอย่าให้เปรี้ยวมาก ไม่ค่อยชอบมะนาวแต่น้ำจิ้มสูตรนี้บอกเลยอร่อย สูตรนครสวรรค์พยุหคีรีขนมขึ้นชื่อสูตรบ้านแฟบ้านบ้านแฟนของบ้านป้าจะเป็นปลาจีนใช่ไหมไอ้ของบ้านแฟน ฮะอืม ใบก็ต้องเลือกนะใบนี้ไม่ดีแต่น้ำมันอร่อยอ่ะสมัยก่อนเขาไม่โขกอะไรใส่นะน้ำเฉยๆอร่อยถ้าใครได้ข่าแก่ๆยิ่งดีนี่มันไม่ค่อยแก่เท่าไหร่แต่รวมๆแล้วมันอร่อยอ่ะอร่อยกว่าซื้อเขาทุกคนสังเกตภาพของป้าไหมได้กล้องมาใหม่แต่ยังใช้ไม่ค่อยเป็นไงมันอาจจะเขาเรียกว่าทุกเทคโนโลยีเขาดีอะแต่ว่าเราอาจจะใช้ไม่ค่อยเป็นดูแสงสีด้วยนะดีไหมเขาเรียกว่าไม่ต้องใช้แสงไม่ต้องอะไรมากมันปรับเองใช่ไหมปรับเองปรับแสงเองได้แต่ราคาไม่เบานะทุกคน อืมทำแล้วต้องกินให้คุ้มนะเนี่ยกว่าจะเตรียมของเสร็จหลายอย่างเลย เดี๋ยวคำนึงนะเดี๋ยวป้าจะพาไปดูหมาน้อย ไม่น้อยเท่าไหร่แล้วโตขึ้นเยอะเลย อืม อร่อยอ่ะไปไปดูหมา
ตึงหนิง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 
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยให้อุ้มง่ายๆนะมันไม่นิ่งตัวซ้ายมือเนี่ยนิ่งแต่ตัวนี้ไม่นิ่งเออคุณเก่งก็เก่ง อืมอืมอืม ตัวนึงหลับตัวลายหลับ
อ่ะคนเก่งอ่ะคนเก่งอ่ะคนเก่งคนเก่งอ่ะคนเก่งคนเก่ง
ใครสนใจติดต่อป้าได้นะเนี่ยหาบ้านหาบ้านนะเนี่ย น้องหาบ้านอยู่นะเนี่ย อายุเหลือสองเดือนยังไม่รู้นะจำไม่ได้ใครดูก็ฝากกดติดตามในเด้อจ้า ฝากติดตามป้าแสงในจ้าบาย
อ่ะบายบายบายอ่ะบายก่อน
อ่ะบาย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 อ่ะบาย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 อ้าวหลับไปเหรอ หลับแล้วง่วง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 ไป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 นอนไปนอนไปนอนไก่ทอดที่หมักไว้เสร็จแล้วไม่ได้ให้ดูหรอกมันยุ่งหลายอย่างกินเลยมา